สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบบนสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก หกเก้าศูนย์ นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยคูณสามนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณสามได้สามนะคะ บวกแปดหลักร้อย บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะคะ บวกแปดเป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกคือเก้านะคะ เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ดใช้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ สูตรก็คือบวกสองบวกหนึ่งนะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือเก้า งวดถัดมานะคะ หกคูณสามนะคะ ได้สิบแปด บวกหนึ่งหลักร้อย บวกแปดคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือเจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ ห้าคูณสามนะคะ ได้สิบห้า บวกสี่นะคะ หลักร้อย บวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือเจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดต่อมานะคะ ห้าคูณสามนะคะ ได้สิบห้า บวกสี่หลักร้อย บวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือเจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะห้าคูณสามนะคะได้สิบห้าบวกเจ็ดหลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือศูนย์ สอง สามนะคะ เข้าที่สามหลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะสามคูณสามได้เก้าบวกสี่หลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่ง สาม สี่นะคะ เข้าที่สี่หลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะศูนย์คูณสามนะคะได้ศูนย์บวกหกหลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือสี่ หก เจ็ดนะคะ เข้าที่หกหลักสิบงวดต่อมานะคะแปดคูณสามนะคะได้ยี่สิบสี่บวกหกหลักร้อยบวกแปดคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือแปดศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะหลักสิบงวดต่อมานะคะหกคูณสามนะคะได้สิบแปดบวกศูนย์หลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือหกแปดเก้านะคะ เข้าที่หกหลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะหกคูณสามได้สิบแปดบวกศูนย์หลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือหกแปดเก้านะคะ เข้าที่หกหลักสิบงวดต่อมานะคะหกคูณสามได้สิบแปดบวกศูนย์หลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือหกแปดเก้านะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักสิบงวดต่อมานะคะเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าหลักร้อยบวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือสี่หกเจ็ดนะคะ เข้าที่สี่หลักสิบ ส่วนงวดวันที่ สิบหกนะคะพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะศูนย์คูณสามได้ ศูนย์นะคะ บวก ศูนย์หลักร้อย บวก ตามด้วยแปดนะคะศูนย์บวกศูนย์บวกแปดนะคะได้แปด แปดบวกสองได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง สูตรนี้นะคะ เดินหลักสิบนะคะ ได้แปด ศูนย์หนึ่งนะคะสูตรนี้สถิตินะคะเดินมานะคะทั้งหมด ตั้งแต่งวดนี้นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะ รวมเป็นทั้งหมดสิบสองงวดนะคะ สิบสองงวดงวดต่อไปก็เป็นงวดที่สิบสามนะคะถ้าไม่หลุด แต่ว่าเนาะ แถวแรกนะคะเดินมาสี่งวดติดนะคะ วันนี้ก็ลุ้นนะคะว่าจะเดินต่อแถวแรกหรือว่าจะขยับมา ศูนย์หรือว่าหนึ่งนะคะหรือว่าจะหลุดเพราะว่าเดินมาค่อนข้าง ยาวแล้วเนาะสิบสองงวดนะคะสูตรนี้ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมีเลขเด่น เลขเด่นบนนะคะ สูตรเก่านะคะสูตรเก่า สูตรนี้นะคะสถิตินะคะย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักหน่วยใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวใช้หลักสิบนะคะ แปดบวกเจ็ด แล้วก็บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้สิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะเข้าที่หกนะคะ งวดต่อมานะคะเลขเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ งวดต่อมานะคะเลขเด่นเจ็ดแปดเก้านะคะเข้าที่เก้า งวดถัดมานะคะเลขเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะเข้าที่ศูนย์ งวดถัดมานะคะเลขเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะเข้าที่ศูนย์ งวดต่อมานะคะเลขเด่นสองสามสี่ เข้าที่สามนะคะ งวดถัดมานะคะเลขเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่ง งวดถัดมานะคะเลขเด่นหกเจ็ดแปดนะคะ งวดต่อมานะคะ เลขเด่นศูนย์หนึ่งสองนะคะ เข้าที่ศูนย์ งวดถัดมานะคะ เลขเด่น หกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่หก งวดถัดมานะคะ เลขเด่นหนึ่งสองสามนะคะ เข้าที่สอง งวดต่อมานะคะ เลขเด่นสามสี่ห้านะคะ เข้าที่สี่นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ สี่ บวกนะคะสาม บวกตามด้วยหนึ่งนะคะ สี่บวกสามบวกหนึ่งนะคะ ได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ สูตรนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือแปดเก้าศูนย์ ส่วนสูตรแรกนะคะ เป็นหลักสิบเนาะ หลักสิบบนนะคะ ได้แปด ศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวเลขก็จะชนกันอยู่ที่แปดแล้วก็ศูนย์เนาะ อันนี้เป็นหลักสิบนะคะ แอดขยายให้ดูชัดๆนะคะ เผื่อว่าท่านใดอยาก จะแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเลขเด่นเนาะ แปด สูตรนี้ได้แปดเก้าศูนย์นะคะ สูตรนี้ได้แปด ศูนย์หนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ